ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตำนานแมนยูสับแหลกเทนฮากเรื่องแนวทางการแก้เกมในสนาม เวนรูนี่ออกมาสับแหลกแท็กติกการเปลี่ยนตัวระหว่างเกมของเอริค เทนฮากหลังจากที่ทำผลงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างย่ำแย่ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เขาทำคุณจะไม่เคยเห็นทีมชั้นนำเปลี่ยนตัวเซนเตอร์แบ็กหรือแบ็กโฟร์ระหว่างเกม แต่สำหรับเขาแล้วมันเกิดขึ้นเป็นประจำอดีตดาวยิงปีศาจแดงกล่าวผ่านรายการ Stick to Football Podcast อย่างกรณีของมาคัส แรชฟอร์ดเกมกับปอร์โต้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา แต่การถอดเขาออกในครึ่งแรกและเทนฮากก็บอกว่าเราว่าเป็นเพราะยังมีเกมอื่นในสุดสัปดาห์ มันถือเป็นเรื่องบ้าบอมาก ผมรับรองว่าในช่วงเบรกทีมชาตินี้ คุณจะเห็นวิดีโอของเขาฝึกซ้อมกับโค้ชนอกสนามซ้อม ดังนั้นหากเขาไม่สามารถลงเล่นได้สองเกมในหนึ่งสัปดาห์เขาก็ควรได้พักผ่อน รูนี่กล่าว สำหรับอันดับปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขารั้งอันดับ สิบสี่ ของตารางพรีเมียร์ลีก โดยลงเล่นไป เจ็ด นัด ชนะ สอง แพ้ สาม และเสมอ สอง มี แปด คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลถึง สิบ คะแนน เอริกเซนอัปเดตอนาคตตัวเองหลังเหลือสัญญากับแมนยูไม่ถึง หนึ่ง ปี คริสเตียน เอริกเซนกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าตอนนี้ตนยังไม่ได้พูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัด ท่ามกลางเครื่องหมายคำถามว่าเขาจะค้าแข้งอยู่ในโรงละครแห่งความฝันต่อไปหรือไม่หลังจบฤดูกาลนี้ เมื่อถูกถามว่ากำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไนเต็ดหรือไม่ เอริกเซนตอบสั้นๆว่ายังเรายังไปไม่ถึงจุดนั้นปัจจุบันกองกลางวัย สามสิบสอง ปีเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า และไม่มีออปชั่นยืดสัญญา หนึ่ง ปี เอริกเซนเริ่มต้นฤดูกาลของเขากับแมนยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งสวนทางกับทีมที่เริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างย่ำแย่สุดๆ โดยเขาลงเล่นไปแล้ว แปด นัดทุกรายการทำไป สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ทั้งนี้แมนเต็ดมีคิวเปิดบ้านรับมือเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย บรูโน่ แฟร์นันด์ออกมาเปิดเผยทำนองว่าเขามีความสุขในการเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาวเตะวัย สามสิบ ปียอมรับว่าวันนี้สถานการณ์ปัจจุบันของแมนเต็ดไม่ค่อยดีนัก โดยปัจจุบันทีมรั้งอันดับ สิบสี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกมีเพียง แปด แต้มจาก เจ็ด เกม นอกจากนี้พวกเขายังเก็บได้เพียงสองแต้มจากสองนัดในยูโรปาลีกอีกด้วย สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยบรูโน่ซึ่งเป็นกัปตันทีมได้รับใบแดงในเกมเสมอปอร์โต ท่ามกลางความวุ่นวายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกองกลางรายนี้มองว่าการรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสถือเป็นการเบรกที่ดี เขากล่าวว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเราไม่ได้ชนะและพื้นที่ของทีมชาติก็แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ผมรู้สึกสบายใจมาก ไดนามิกดีมาก ผมอยู่ในประเทศของผม ผมพูดภาษาของผมได้และผมก็มีอาหารที่ดีกว่า ผมแสดงให้เห็นถึงระดับที่ดีในทีมชาติ มันเป็นพื้นที่ที่ผมรู้สึกดีและผมรู้สึกว่าสามารถสนุกกับฟุตบอลของผมได้ในระดับที่สูงมาก เนื่องจากไดนามิกที่เรามีและคุณภาพที่ผมมีในทีม บรูโน่กล่าวเสริมต่อว่ามันเกี่ยวกับการปรับปรุงทันทีเมื่อผมกลับไปที่แมนเชสเตอร์ ต้องทำประตูให้ได้อีกครั้ง เพราะผมเป็นกองกลางที่ทำประตูได้เยอะ และตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมก็แสดงให้เห็นถึงระดับการทำประตูที่สูงมากมาโดยตลอด ผมต้องเล่นให้สมกับความคาดหวังและมาตรฐานของผม สิ่งที่ผมทำมาไม่ใช่สิ่งที่ทีมต้องการสำหรับฤดูกาลนี้เลย เพราะผมยังไม่สามารถทำประตูให้สโมสรได้ผมหวังว่าเมื่อผมกลับไปที่นั่นผมจะทำประตูได้ และช่วยให้สโมสรกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ และอยู่ในระดับที่ดีได้ พอล เมอร์สันอดีตกองกลางคนดังเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะดึงแกรี่เนวิลและริโอเฟอร์ดินานด์สองตำนานนักเตะของสโมสรทำงานเพื่อช่วยให้คำแนะนำแก่ทีม ปีศาจแดงกำลังดิ้นรนอย่างหนักทั้งในเรื่องของผลงานและตลาดซื้อขายที่ทีมทุ่มเงินมากมายแต่กลับไม่ได้ผลตอบแทนที่ดี ซึ่งทางเมอร์สันระบุว่ายูไนเต็ดควรดึงแข้งเก่าอย่างแกรี่และริโอเข้ามาทำงานที่สโมสร ต้องมีแผนที่ดีตั้งแต่ต้นฤดูกาลเมอร์สันกล่าวกับสกายสปอร์ตเมื่อถูกถามถึงความไม่แน่นอนของยูไนเต็ดบางทีพวกเขาอาจมองว่ามันเป็นโครงการระยะยาว ห้า ปี แมนยูไนเต็ดคงตามแมนซิตี้และอาร์เซนอลไม่ทันภายในหนึ่งปี ดังนั้นพวกเขาต้องอดทนมันต้องใช้เวลาแมนยูไนเต็ดต้องเริ่มเดินอีกครั้งไม่ต้องพูดถึงการวิ่งเลย สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมกังวลก็คือคนที่เข้ามาสู่สโมสรและดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จไหมล่ะผมหมายถึงอันโตนี่ที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ผมไม่รู้ว่าพวกคุณทำอะไรกับการย้ายทีมนี้ ผมจะดึงคนแกรี่เนวิลมารับผิดชอบในการคัดสรรผู้เล่น แกรี่อยู่กับสโมสรตลอดอาชีพของเขาและเขารู้เรื่องฟุตบอลภายในเป็นอย่างดี คุณต้องให้คนอย่างเขารับหน้าที่นี้ แม้แต่ริโอเฟอร์ดินานด์คนอย่างเขาหรือไม่ก็ต้องคู่เลยทำงานด้วยกัน และจากนั้นคุณจะแบบว่าใช่แล้วเราต้องการสร้างสโมสรแห่งนี้ เราควรดึงนักเตะแบบไหนเข้ามาบ้างแต่กับผู้เล่นที่เข้ามา แปดสิบ ล้านปอนด์สำหรับอันโตนี่ใครเป็นคนอนุมัติ ผมไม่อยากพูดให้มันแย่นะ แต่ผมดูเขาที่ฮอลแลนด์ เขาเล่นปีกและตัดเข้ากลาง เขาทำได้ดีในทุกสัปดาห์ที่นั่น ในพรีเมียร์ลีกฟูลแบ็กเกือบทุกคนเป็นผู้เล่นระดับทีมชาติ และพวกเขาก็พร้อมจัดการกับคุณ กับค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ คุณยากรับได้แม้แต่จะควักเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อแลกกับเขา เพราะมันไม่มีทางคุ้มค่าเลย ผีศอกขาดเก้าแข้งเกมชนเบรนท์ฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องขาดผู้เล่นถึง เก้า รายในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด ในขณะที่อนาคตของเอริค เทน ฮากยังคงตกอยู่ในเครื่องหมายคำถาม กุนซือชาวดัตช์กำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่จะต้องปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ แมนยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบสี่ ในพรีเมียร์ลีกและยังไม่ชนะใครในยูโรปาลีก โดยพ่ายแพ้ต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ สามต่อศูนย์ ตามมาด้วยการเสมอแบบน่าผิดหวังกับปอร์โตและแอสตันวิลล่า อย่างไรก็ตามเทนฮากจะยังคงทำหน้าที่ต่อไปหลังจากช่วงเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคม โดยมีรายงานว่าผู้บริหารของแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของเขา แต่การค้นหาชัยชนะอาจเป็นเรื่องยากขึ้นไปอีกเนื่องจากปีศาจแดงอาจต้องขาดผู้เล่นตัวจริงถึง เก้า คนสำหรับเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ผู้เล่นที่ต้องพักยาวอย่างลุค ชอว์ ไทเลอร์มาเลเซีย เลนี่ โยโร และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ต่างจะต้องพลาดลงสนาม นอกจากนี้นุแซมมาซาอุยก็อาจพลาดลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเช่นกัน หลังจากเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เมสัน เมาท์อาจยังต้องพักรักษาตัวหลังจากได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะจากเกมกับสเปอร์ โดยกองกลางรายนี้ไม่ได้ลงเล่นเลยนับตั้งแต่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมดังกล่าวนอกจากนักเตะที่อาจจะต้องพลาดการลงเล่นแล้ว นักเตะของแมนยูไนเต็ดอีก สาม รายยังต้องถอนตัวจากทีมชาติในสัปดาห์นี้ด้วย ค็อบบี้ ไมนู อเลฮานโด การ์นาโช และอามัด ดิอัลโล ต่างก็ต้องกลับมาอย่างแคริงตันก่อนกำหนด ผีเล็งแบ็กเซาบวกเพิ่มตัวเลือกแนวรับ สามสิบ ล้านปอนด์ ตามรายงานจากทีมทอล์กระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวอามาเดดิชกองหลังของเรดบูลเซาบวกในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ โดยปีศาจแดงไม่ใช่ทีมเดียวที่ให้ความสนใจแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ เนื่องจากไบรตันและนาโปลีก็ให้ความสนใจฟูลแบ็กรายนี้ด้วยเช่นกัน เดดิชเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเซาบวก โดยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา จนทำให้ทีมต่างๆทั่วทั้งยุโรปจับตามองพัฒนาการของเขา แมนยูไนเต็ดต้องการเพิ่มการแข่งขันในตำแหน่งแบ็กทั้งสองฝั่งและเดดิชก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเนื่องจากเขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับ เดดิชมีสัญญากับสโมสรในออสเตรียจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถเรียกร้องค่าตัวได้สูง เซาบวกต้องการค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์สำหรับการปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีม หากเกิดขึ้นในเดือนมกราคม นักเตะทีมชาติบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาลงเล่นให้กับทีมชาติไปแล้ว สิบห้า นัด และเป็นรองกัปตันทีมของเซาบวก และเคยสวมปลอกแขนกัปตันทีมของสโมสรไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด นอกจากนี้พวกเขายังจับตาดูผลงานของอดีตผู้เล่นอย่างอัลบาโล กาเลลัส ซึ่งปัจจุบันกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเบนฟิก้า ภายหลังปีศาจแดงปล่อยตัวเข้าไปในราคา ห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่มีออปชั่นในการซื้อกลับ แมนยูก็มา อองเดโอนาน่าคว้ารางวัลเซฟยอดเยี่ยมเดือนกันยายน อองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลช็อตเซฟยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกันยายนที่ผ่านมา จากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม โอนาน่าโชว์ลูกเซฟมหัศจรรย์ด้วยการพุ่งปัดลูกยิงหน้ากรอบเขตโทษของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าคริสตัลพาเลสก่อนจะลุกมาป้องกันลูกยิงจ่อๆของอิสไมลาซาได้อีกจังหวะ ส่งผลให้สุดท้ายเกมจบลงด้วยผลเสมอศูนย์ต่อศูนย์ นายทวารทีมชาติแคเมรูนวัย ยี่สิบแปด ปีได้รางวัลนี้เป็นครั้งที่สองในอาชีพ หลังได้หนแรกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาในเกมพบเบิร์นลีย์ขณะเดียวกันจอห์นดูรานกองหน้าแอสตันวิลล่าได้รางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายน หลังลงมาเป็นตัวสำรองแล้วซัดไกลสุดงามในเกมที่พลิกกลับมาแซงชนะเอเวอร์ตัน สามต่อสอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ